วันนี้เป็นวันดีมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ เป็นวันที่ 11 แล้วก็เดือน 11 ด้วยเนี่ยนะครับ วันนี้อาจารย์ชัยธรเนี่ยก็ได้ไปใส่บาตรที่วัดบวรนะครับ แล้วก็ทุกครั้งหลังจากเสร็จการใส่บาตรมาแล้วเนี่ยก็จะมากราบขอพรพระแม่ธรณี มีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ หลายคนเนี่ยที่มาไถ่ถามอาจารย์ว่าเนี่ยของติดสต็อกมาตั้งนานแล้วขายของยากขายของลำบากครับ มีเขาเรียกว่าเคล็ดลับหนึ่งตัวช่วยเลยเนี่ยนะครับ เมื่อบารมีเราไม่พอเนี่ยเราก็ต้องขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาร่วมอวยพรให้เรานั้นมีโชคมีชัยขายของได้ประสบความสำเร็จ ในนั้นก็คือทุกเช้าเนี่ยการค้าขายของเราที่อาจารย์ชัยธรขายของดีอยู่ทุกวันนี้นะครับ เพราะว่ามากราบขอพรพระแม่ธรณีนะครับ เพราะว่าพระแม่ธรณีนั้นท่านเป็นมหาเทพที่ดูแลพื้นโลกนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้ดูแลพระพุทธศาสนาดูพื้นแผ่นดินไทยให้เราอย่างดี เพราะฉะนั้นมาขายดีอยากขายของดีๆก็มากราบขอพรพระแม่ธรณีกันนะครับ
วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังครับ สังคมเราทุกวันนี้คือโลกแห่งการแข่งขัน เราต้องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจให้มีศักยภาพสูงสุด ชื่อของเราชื่อของลูกหลานเรานั้น มันต้องฟังแล้วติดหู ความหมายต้องดี เสริมโชค เสริมลาภให้มีสง่าราศีอักษรต้องดี ความหมายก็ต้องดีด้วย ใครที่เรียกชื่อเราเหมือนเขาอวยพรให้เราทุกๆครั้ง ยิ่งเรียกชื่อเราบ่อยๆ เราก็ได้รับการอวยพรบ่อยๆเลย แล้วเราจะไม่โชคดี ไม่ดวงดี ไม่ดวงเฮงได้อย่างไร เช็คชื่อฟรี ปรึกษาได้ฟรี ส่งวันเดือนเวลาเกิดชื่อและนามสกุลให้อาจารย์ตรวจเช็คว่าชื่อที่คุณใช้อยู่นั้นเป็นมงคลเสริมดวงคุณหรือไม่ มาที่ @lucky.789